สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นนะครับผมครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับทุกท่านด้วยนะครับพบกับเรานะครับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผมตามติดชีวิตควานช้างนะครับวันนี้นะพ่อควานมาทำอะไรเนาะนะครับผมนะครับอยู่กับผมนะครับอยู่ที่บ้านสรานะครับวันนี้นะครับผม นะครับวันนี้นะครับก็นะครับมาดูงานนะครับผมนะครับมานะครับ ดูช่างนะครับผมนะครับต่อเติมนะครับ ผมบ้านนะครับพังน้องนุ่นนะครับผมนะครับที่พ่อควานได้ออกแบบไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เริ่มทำนะครับผมนะครับตั้งแต่นะครับโครงสร้างนะครับผมนะครับวันนี้ก็ นะครับทางนะครับครอบครัวนะครับ ผมหรือว่า ทางน้องนุ่นนะครับ เพราะว่าภาคบ่ายมาอยู่ไม่ได้นะครับ ผมแดดส่องนะครับ ผม นะครับก็เลยนะครับจัดหาคะแนนนะครับ มีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ท่านนะครับเข้ามาเมตตานะครับ ผมนะครับ ให้ต่อเติมบ้านให้น้องนะครับ ผมนะครับ พ่อควานก็ออกแบบให้นะครับ ผมนะครับออกแบบให้นะครับ ผมนะครับไม่ทิ้งกับโครงเก่านะครับ ผมนะครับ ไม่ทิ้งกับโครงเก่านะครับที่ เราทำนะครับ ผมนะครับก็ ใช้ประมาณเดียวกันนะครับ ผมนะครับแต่ นับจากเสานี้นะครับไปหาเสานู้นนะครับ ผมความกว้างนะครับห้าเมตรนะครับ ผมแล้วก็ด้านหน้าหกเมตรนะครับเหมือนกันนะครับ ผมนะครับทำเป็นเพิงนะครับสองเสาหน้านะครับ ผม นะครับวันนี้ก็นะครับทีมงานช่างนะครับมาทำนะครับ เกือบทั้งวันนะครับ ผมนะครับมุงสันไทยนะครับ สังสีสันไทยได้สองแผ่นนะครับ ผมนะครับ ก็ฟ้าฝนนะครับไม่เป็นใจนะครับ ฝนลินๆนะครับ ผมนะครับ ก็ได้ นะครับ งานนะครับ ผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพรุ่งนี้ นะครับน่าจะเสร็จอย่างแน่นอนนะครับ ผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ผมพี่ๆแม่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ ผมที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ น้องนะครับพ่อควานก็เลยนะครับ ผมนะครับ มานะครับออกแบบให้นะครับ ผมหรือว่ามาดูนะครับช่างทำงานนะครับ ผมนะครับวันนี้อยู่กันทั้งวันนะครับ ผมตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผม นะครับก็ มาคุมเอานะครับ ผมนะครับความแข็งแรงนะครับความทนทานนะครับของบ้านนะครับ หลังเล็กหลังน้อยนะครับ ผมนะครับ ก็ นะครับ เอฟ ซี ว่าไงนะครับ ผมค่าช่างนะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับ ต่อเติมสองเสาหน้านะครับเพราะความว่า นะครับไปกันได้นะครับ เราจ้างได้เขาทำได้นะครับ ผมนะครับก็ ราคาย่อมเยานะครับ ผมนะครับโอ้นะครับเห็นช่างทำงานนี่ก็ นะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับโอ้เกือบเสร็จนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ แล้วก็พร้อมปิดแผ่นตรงนี้ด้วยนะครับ ผมนะครับ นะครับ ต้องขอบคุณนะครับทีมงานช่างด้วยนะครับ ผมนะครับ งานเดินไวมากเลยนะครับ ผมนะครับ นะครับ เราจ้างได้เขาทำได้นะครับ ผมนะครับ นะครับ เอฟ ซี ว่าไงนะครับผมนะครับสำหรับ ห้าพัน คะแนนนะครับ ผมต่อเติมนะครับ ผมสำหรับค่าช่างเฉยๆนะครับ ผมค่าช่างเฉยๆนะครับ ผม นะครับ วันก่อนพ่อควานก็นะครับ พารถนะครับไปบรรทุกเหล็กมาจาก ตัวเมืองเลยนะครับ ผมสุรินทร์นะครับ ผมนะครับ นะครับเป็นธุระเองเลยนะครับ ผมนะครับ ได้นะครับ เหล็กไม่แพงเท่าไหร่นะครับเป็นบอกว่าเหล็กลงนะครับ ผมนะครับช่วงนี้เหล็กเหล็กลงนะครับ ผม นะครับตรงอย่างละเป็นร้อยคะแนนเลยนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจก็นะครับย่ำแย่นะครับ ผมนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็แพงนะครับ นะครับจากหน้าใหญ่ๆที่เราเคยซื้อนะครับ ผมนะครับเจ็ดละแปดเก้าร้อยคะแนนนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อยคะแนนเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับ ผมนะครับถือว่าถูกอยู่นะครับ ผมนะครับ ความหนาก็ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ผมนะครับ มาตรฐานของเหล็กนะครับที่ช่างนะครับ ใช้นะครับ ผมนะครับ แต่ส่วนโครงบ้านนี้นะครับพ่อควานนะครับ ผมนะครับใช้เป็น หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ ผมหนานะครับ ผม หนาถึงหนามากอยู่นะครับ ผมนะครับ แต่บ้านของกุ๊กกิ๊กก็ใช้สองมิลนะครับ ผมสองมิลทุกเส้นเลยนะครับ ผม นะครับส่วนตรงนี้เราก็นะครับ เบานะครับเบาคะแนนลงมานะครับ ผมเพื่อจะทำให้ได้นะครับ พอนะครับ เราก็เลยนะครับลดขนาดเหล็กลงนะครับ ให้หนาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมก็พอใช้ได้นะครับ ผมถือว่าหนาพอสมควรนะครับ ผมนะครับ นะครับสำหรับพ่อควานก็หายหลายวันแล้วนะครับ ผมนะไม่มีอะไรนะครับ ให้พี่แม่ได้รับชมเลยนะครับ วันนี้ก็ นำมาอยู่กับทีมงานช่างนะครับ ว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วก็นะครับ เลยให้ช่างนะครับ เลิกงานก่อนนะครับ ก็เลยพามาชมนะครับ ความเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่า โครงการนะครับ ผมบ้านนะครับน้องนุ่นที่ต่อเติมนะครับ ที่พ่อควานนะครับได้ เคยพูดไว้ในคลิปนะครับ ผมนะครับ ส่วนวันนี้ก็ นะครับมีคุณแม่ๆนะครับ ผมท่านนะครับหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ ผมนะครับ ก็ต้องดีใจแทนน้องด้วยนะครับ ผมนะครับแทนครอบครัวนะครับ ส่วน รายละเอียดก็นะครับพ่อควานนะครับ ก็ รู้ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า พ่อควานเป็นคนแค่ซื้อเหล็กนะครับ กับ หาช่างนะครับ ผมหาช่างก็ นะแม่แม่ว่าไงนะครับ ผมนะครับที่ต่อเติมนะครับ ตรงนี้นะครับสองเสาหน้านะครับ ผมค่าช่างห้าพันคะแนนนะครับ แพงไหมนะครับ ผมก็ ผมว่าราคาก็ย่อมเยาอยู่นะครับ ผมนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ผมนะครับ ช่างทำได้เราจ้างได้นะครับ ผมนะครับ นี่นะครับผมก็ถักเหล็กมาตรฐานอยู่นะครับ วันนี้ควานก็มาดูเลยนะครับ ผมนะครับ มาดูอยู่กับช่างนะครับ ทั้งวันนะครับ ผมนะครับ ดูการทำงานนะครับ ผม ส่วนเสาก็นะครับ เทปูนนะครับ ผม กันจะให้นะครับ เยี่ยวช้างนะครับ ผม ไปกัด ทำลายเหล็กนะครับ ให้เหล็กผุนั่นเองนะครับ ผมนะครับ นะครับสำหรับ นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ดีใจนะครับ แทนนะครับ น้องช้างนะครับพังน้องนุ่นนะครับ ผมนะครับ ที่มีการสาดนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายมานะครับพระอาทิตย์จะตกจากฝั่งนู้นนะครับ ผมนะครับ แล้วก็แดดส่องมานะครับ ผมนะครับอยู่ไม่ได้นะครับ นี่ก็ นะครับ ได้ คะแนนนะครับ ผมนะครับ มาต่อเติมนะครับ จน เกือบเสร็จนะครับ ผมนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ผมช่างว่าจะเข้ามาพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เมื่อกี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็ เสร็จชัวร์นะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ผมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับ ก็ จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ส่วนน้องนุ่นก็ ยังไม่ได้มานะครับ ผมอยู่บนป่านะครับ พอทันเอาไปล่ามไว้บนป่า เพราะว่าช่างมาทำงานนะครับ ผมนะครับ นี่ก็พามาชมนะครับความคืบหน้านะครับของโครงการต่อเติมบ้านนะครับ พังน้องนุ่นนะครับ ผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผม นะครับ ก็ฝากช่องพังกิ๊กด้วยนะครับ ฝาก นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้น้องด้วยนะครับ ผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ